สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเก็บดอกอากาเซียนำกัน ดอกอากาเซีย ทางญี่ปุ่นเขาเอิ้นว่า ดอกอากาเซีย แต่บ้านเรามันคือจั่งดอกอ่าดอกแคป่านี่แหละจ้ะ เป็นดอกแค แต่มันเล็กกว่า จั่งหนึ่งก็คือดอกสโหน่บ้านเรานั่นแหละค่ะ เอามาต้มยำทำแกงทอดก็แซ่บ นี่ก็สิเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ โอ้ย แดดก็แรง แดดดีดีมื้อนี้ ลมก็แรง มาเก็บนำกันเด้อจ้า กลิ่นมันก็สิหอม หอมหวานหวาน รสชาติมันก็สิหวานจักหน่อยแหน่จ้ะ ต้นก็จะสูงใหญ่แหน่ แต่มันก็สิมีหนามเด้อจ้า เก็บนี่ก็ต้องคอยระวังหนามมันสิทิ่มมือ มาเด้อจ้า มาเก็บนำกัน ม่วนม่วน ช่วงนี้ก็สิบาน ออกดอก หลายหลาย มันขึ้นตามนำภูเขาจ้า ขึ้นทุกปี น้ำผึ้ง ผึ้งก็มาสิมากินดอกอากาเซียนี่ล่ะ น้ำผึ้งดอกอากาเซียอยู่นี่แพงเด้อจ้า แพงนำ แต่ก็อร่อยเด้อ มันแซ่บ น้ำผึ้งดอกอากาเซียนี่แซ่บอีหลีเด้อจ้า ถึงแดดสิดีแต่อะลมมันแรงค่ะ อากาศก็สิเย็นเย็นจักหน่อยแหน่มื้อนี้ หลังจากเก็บมาแล้วนะคะ ก็เตรียมตัว อืม ได้มาหลายเลยจ้ะเนี่ย ก็สิเตรียมลวกเลยจ้ะ ก็ต้มน้ำให้มันเดือดจ้ะ เดือดพุดพุดพุด แล้วก็ใส่ดอกกาเซียลงไป แล้วก็ ต้ม จักหน่อยแล้วก็ปิดไฟเลยจ้า ปิดไฟอะ มันปุดๆจักหน่อยก็สิปิดปิดไฟ พอลวกแล้วบัดนี้ก็สิเอาไปซดน้ำ เย็นไว้ ตักขึ้นมา ซดน้ำเย็นไว้จ้ะ เพื่อให้สี สีงามงาม น่ากิน หลังจากซดน้ำเย็นแล้วเราก็มาตำน้ำพริกปลาทูด้วยจ้ะ ใส่พริกลงไป ใส่ขิง หอมแดงบ่มีก็เลยใส่หอมใหญ่แทนจ้ะ ตำให้มันละเอียดจักหน่อยก็ใส่น้ำหอมแดงลงไป เพราะหอมแดงบ่มีเอาหอมหัวใหญ่แทน ใส่รสดีเกลือลงไปใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย คันบ่มักน้ำปลาร้าก็บ่ต้องใส่เลยจ้าน้ำปลาลงไป เสร็จแล้วก็ ชิมเบิ่ง ขาดอิหยังก็เติมลงไปเลยจ้าขาดเปรี้ยวก็เติมมันบักนาวไป คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า